สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับผม มานำเสนอตอก ชุดใหม่ครับผม ซึ่งตอกชุดนี้อันคู่นี้จะเป็นตอก3ชั้นนะครับผม แล้วก็แต่ละข้างก็จะมีแค่15ใบนะครับผม ข้างใน2ชั้นแรกจะเป็นตอกใบใหญ่นะครับ ชั้นสุดท้ายจะเป็นตอกใบกลางๆนะครับ 4 ชั้นที่แรกก็4ชั้นที่2ก็4ชั้นที่3ก็7นะครับ เป็น15นะครับ นี่ครับ มาฟังเสียง จะเป็นตอกสายแข็งนะครับผม เอาไว้ สั่นเวลา ทุ่งนากว้างๆนะครับผม แล้วก็ ไม้ที่ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผม เอาไว้เรียกหนูไกลๆนะครับผม ประมาณนี้ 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 แกนกลางจะเป็นสี่เหลี่ยม แกนกลางไม่สุดเหมือนเดิมนี่ ประมาณนี้ โอเค สี่เหลี่ยมนะครับ แกนกลางนะครับผมนี่ ไม่เหมือนเพื่อน แต่เสียงก็ใช้ได้ ยังไม่ได้เข้าด้ามเลยนะนี่ แบบหยาบๆโอเคครับผม